ลาเอ้ยเต้าเอ้ยพ่อ
เจ้าอยู่นี่
เอาจ้ะ
เบิ่งลูกนี่เบิ่งเขานี่เจ้าหอพ่อไม่คอยหน่อยๆเนี่ยไม่กูหน่อยๆเนี่ย พ่อไปไหนแล้ววะ ก็เต้นให้เจ้าก็ว่าไปอยู่วัดซะเนาะ
เอาจังไหนวางสันพ่อกับไปกินมันคันว่าไป ตัววัดตาเศร้าถอแก่เพิ่นกะหักแน่
น้องจับเพีย
กันนั่นล่ะลูกแม่ก็ไปเฮ็ดงานอยู่พี่พี่รอดนั่นล่ะเพิ่นใจดี ดีลูก
ไปหิวเขา
กินตะก้อนลูกหลานแม่นก้อนน้อยมันก็เนียนได้ไงยัดมากคือหยังนี่
ไปยังโมโหกิน
โอ้ยอย่าไปวางสั่นนะพ่อ
กูจะตายอีห่าเนี่ยมันตายจะว่ามึงเนี่ย มึงตายครับครับมึงตาย
โอ้ย
โอ้ย อีแม่เอ้ยเจ้าจังเป็นบุญหน่อยเนาะแม่เนาะ เลี้ยงลูกมา บ่ทันได้กินแห้งลูกพันมาขา ตายคักตายเด้ โอ้ยดอกบักทองเอ้ยช่อง ทำต่อไปนี่ท่านบักทองก็สิเปิดกับปุ๊บอ๋อ อาโปรดติดตามฟัง
กินแน่นอนมือนี่ ป้านี่แต่แนวดีๆ
บ้านฝางนี่มันหมูสเต็กตรงนี้เลยเนี่ย
บ้านฝางนี่หมูสเต็กบ่ครับ กินสองสามคำกะเนียนตะข้อ จ้าบ่รู้ว่าเป็นหยังมันคือยิ้มแท้กองเก่าแหงกองหน่อย ใส่ลองถามหาอีเมียมันนะเอา เมีย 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 ผู้ใดเฮ็ดเจ้า ผู้ใดขาเจ้า โอ้บักตู้ขาแม่กูบอกมึง เจ้าเป็นหยังกูตาย เพื่อนผมตายย้อนนี่หยังเนี่ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลยนี่
อ่ะจะได้จับเลยนะคะจับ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 ภาพแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะอ่ะจับทุกคนเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปนะคะให้ยืนให้ยืนถ่ายกล้องหน่อยค่ะอ่าที่ตื่นมาตัวนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปค่ะจับภาพข้างในค่ะช่างกล้องเขาจะจับภาพนะคะ หันหน้าหันหน้าใส่กล้องเลยนะคะหันหน้าใส่กล้องอ่ะอ่ะยกเลยค่ะแล้วนะอ่ะยกไปหน่อยค่ะยกไปหน่อย โอ้โห เอากระสอบมาใส่ก็ไม่หมดค่ะวันนี้
오빤 강남스타일.
นี่แหละค่ะ ผลงาน p.v.lon นะคะ ทุกคนบอกทำเพื่อเจ๊ จะยอมรับเลยค่ะวันนี้
จะมีใครสักคนที่อดทนทุกเวลา พร้อมยอมเหนื่อยล้าเพื่อเราโดยไม่เกรงจะมีใครสักคนที่ยอมรับความเจ็บไว้เองคิดถึงตัวเองไม่เท่าเรา จะมีใครสักคนที่ที่เราทั้งน้ำตา แล้วก็เป็นคนที่ทางให้เรา จะมีใครสักคนที่คอยเช็ดตัวให้ทุกเรา ทำคืนที่เราไม่สบาย ร้อยล้านความผิด ของเรา ที่ใครเขาก็ไม่ดีเท่าใดแต่ในใจก็รักไม่เพียง อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รับจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกจากหัวใจ เรารักแม่ จะมีใครสักคนคอยห่วงเราทั้งน้ำตา แล้วก็เป็นคนที่ทางให้เรา จะมีใครสักคนที่มองเรา ทำเพื่อเรา ลำคาญ ร้อยล้านความผิด ก่อนว่าแส ขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รับจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกกับ หัวใจ บอกกับฟ้า ไม่ว่าชาติใด ขอเป็นลูกแม่ได้ไหม ชาติหน้า ถ้าสิ่งไหนที่พวกออย O M F ทำให้แม่ไม่สบายใจ ทำให้แม่ต้องเสียน้ำตา พวกออย O M F ก็
อ่ะน้องเอมน้องออมน้องออย อันนี้ป้าป้อนะรักแม่ให้มากๆนะลูกนะ ฟังความแม่เด้อ
เป็นร่มโพล่มไทรให้กับออยนานๆนะคะแม่ รักแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะ
นี่เป็นวันเกิดของแม่จ้ะ
วันแม่ในปีนี้นะครับก็ ก็ขอ เป็นเด็กดีให้แม่ฟังนะครับ
น้องเอม สัญญากับแม่เลยนะน้องเอมนะ น้องออมด้วย น้องเอม ว่าง่ายๆเด้อบักลาเด้อ แม่คนเดียวนะไม่เป็นแม่สองคนนะ
จ้า จ้าจ้าหันหน้าหันหน้าไปหากล้องด้วยหันหน้าเข้ากล้องลูกพี่เอ็มหันหน้าทางนี้ลูก
เอมหันมาหน่อยเอม
จ้า จ้าลองนะลูกนะจ้าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ค่ะค่ะคุณแม่จะบอกลูกว่า แม่วิภาพรคนนี้ รักลูกทั้งสามคนเท่ากันนะคะ ค่ะ แม่ ทุกวันนี้อยู่ทุกวันนี้ก็คือเพื่อลูกนะคะ พวกเราเข้าใจแม่นะคะ ค่ะวันนี้เป็นวันเกิดแม่ ค่ะแม่ขอให้ลูกทั้งสามคนรักกัน แล้วก็ปรองดองกันนะลูกนะ พี่ออยเป็นคนโตก็ให้ดูแลน้องนะคะ ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่มีอยู่แม่ก็ทำเพื่อลูกสามคนนะคะ ค่ะขอให้เป็นเด็กดีนะคะจ้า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 
รักแม่ที่สุดในโลกเลยนะ
จ้าจ้าจ้าแม่รักพวกเราที่สุดเลยลูก จ้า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  ขอบคุณนะลูกนะ
อยู่เมืองหลวงศรีวิไล ใจบ้านเรา
เด็กดีนะลูกนะ
คิดถึงแม่ น้ำตามันก็ไหลอยากจะไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ใจสับสน
โอ้โห เจอช็อตดราม่าไปใส่รัวเลยผม
ของคนในเมือง
แอป
เดี๋ยวแม่จะอยู่เคียงข้างตลอดไปนะคะ ครับผมครับค่ะ ค่ะโอ้โหเมื่อสักครู่นี้นะคะค่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะค่ะ ก็ ทีก็คอนเซปต์อาจจะ บกพร่องนะคะก็ต้องกราบขออภัยนะคะ ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะค่ะจริงๆแล้วอยากจะ อยากจะลงไปดูแลทุกท่านเลยนะคะแต่ ค่ะก็เลย จ้า จ้าจ้าพนักงาน p.v.lon ทุกคนนะคะทั้งหมดเลยค่ะที่มีไม่ว่าจะเป็น รุ่นจิ๋วรุ่น ค่ะ รับบำนาญก็ขึ้นมาหมดเลยนะคะ เออ จ้ะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ทุกคนห่วงใยแล้วก็หวังดีและ เมื่อมาถึงวันนี้ หนึ่งในรอบปีนะคะเจมี่พาพรคนนี้ก็เลยอยากตอบแทน เล็กๆน้อยๆน้ำใจให้กับพวกเรานะคะ ก็เลยจัดคอนเซ็ปต์ขึ้นมาว่าจะแจกโบนัสให้กับพนักงานนะคะจ้าแจกโบนัสให้ทุกคนเลยนะคะอันนี้คือหน้าตาของพนักงาน p.v.lon นะคะทุกรุ่นเลยค่ะโอ้โห จ้ะจ้ะโอเคจ้ะอ่า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. สามรอบนะครับ Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะเจ๊
ครับ รักแม่ที่สุดนะครับ อ่า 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 ได้โย
โอ้โหค่ะค่ะค่ะจ้ะ โอ้น่ารักจังเลยทุกคนเลยนะคะน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะโอ้โห จ้ะจ้ะจ้ะ โอเคนะลูกนะจ้ะจ้ะอ่าเปิดไฟเลยนะคะเปิดไฟเลยนะคะค่ะให้ดูกิจกรรมช่วงต่อไปให้หน่อยค่ะ จ้ะเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้ก็ จ้ะ เป่าเค้กนะคะ ก็ขอขอบคุณพนักงาน p.v.lon ทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวสำหรับโบนัสอดใจรอสักครู่นะคะค่ะต่อไปจะให้ท่านผู้ผู้มีเกียรติทุกท่านแล้ว อ่ะดนตรีดนตรีกันนิดหนึ่งค่ะ
แล้วช็อตเดินเหรอ เดินเลยนี่ก็ได้เดินจากนี่มานี่ก็ได้
เออ กับพ่อมันละอายต่างแต่มาบ่อายจะเป็นจังใจบุดียืดสิปีกันได้อายมาเป็นแฟนมันกำบุแค่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งทองโอ้ยจังแม่น้อยจังแม่ละถูกใจ บ่ไป คนกะได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเปแถวที่ผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เหตุเดียวเป็นพันจังเลยท่านแม่นมาพี่พวนสิกินหอดควรอายเอ้ยยำลึกอมลึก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  อายมาชมเชยเขาสีบ่เสียชาติ ทั้งขาวทั้งทองโอ้ยจังแม่นนอจังแม่นละถูกใจ ว่าแม่นน้องคิ้วหาวใส่ผู้ชายใด คุณกะได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวโอ้โหเป็นพันยังเลยท่านเป็นมาพี่ควรอยากกินหอดควันอายเอ้ยยำเลือดอมลึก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  เดี๋ยวเลยกันได้อายมาชมเชยทั้งสี่บ่เสียชาติเธอ โอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จ้ะ โอเค
ญาติธรรมของเจ๊ครับอย่าเพิ่งกลับนะครับวันนี้เจ๊จะล้างสต็อกให้หมดครับจะเอามาแจกให้หมดเลยนะครับ
ยังไม่ขนออกมานะคะอาจารย์ค่ะทีนี้ค่ะจะขอเชิญ
เชิญข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่
เอา
บ้านอยู่บางใหญ่ไปขายข้าวมันไก่คือกันเจ๊เป็นคนอ่านครับชิ้นแรก
จ้าจ้าจ้า
เออ ได้เลยครับแปดครับ
มาเลย มีไหมคะศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปดครับ
อีกหนึ่งค่ะเดี๋ยวก็อีกหนึ่ง
เออ
โอเคโอ้
ศูนย์สองแปด
จ้าไม่ต้องอายนะคะเดินมาเลยค่ะเพราะว่า
ครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวกล้องถ่ายภาพออกแล้วก็
เอาเอาศูนย์สองแปดมาครับโอเคครับถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคจ้าหันหน้ามองกล้องนะคะหันหน้าขอบคุณนะคะ
ครับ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 มองกล้องครับเอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่าเปิดขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ เอาชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไปครับ
จ้าหยิบมาเลยจ้ะมาเลยต่อไปเลยค่ะ
ยังแจกไม่เสร็จเลยอ่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วโอ้
วันนี้คนคน
แจกไม่ได้ครึ่งเลยอ่ะ
เชิญเลยจ้ะ
ถือคนถือโต๊ะรีบจะเสียใจได้ปะเนี่ยว่าว่าต้องแถมมาสั่น
โอ้โห โอ้โห อ่าช่างภาพจับกล้องมาจับภาพหน่อยนะคะ
จับจับภาพครับ
จ้า
เอาครับผมครับผม
โอเค
ขอบคุณอามอบครับ
หันหน้ามองกล้องเลยค่ะมองกล้องเลยนะคะมองกล้องเลยนะคะจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไป
อ่าจับต่อไปเลยค่ะได้นะจับเลยค่ะ
ชิ้นชิ้นต่อไปครับชิ้น
โอ้โหมาแล้
โอ้
ว
ยรับเลยลูกรับเลยครับ
โอเคถ่ายรูปถ่ายรูปโอเคนะคะจ้ะต่อไปค่ะนั่นน่ะต่อไป
ชิ้นต่อไป
ค่ะ
ศูนย์สี่หกหนึ่ง
โอ้
มาแล้วครับโอ้ย
มาแล้วค่ะโอ้ ย
อันเป็นพยานครับ
จ้า ขอบคุณนะคะจ้าจ้าจ้า
สุดยอดครับ ตะกร้าเจ็ดหมื่นเจ๊ขายของได้วัน
เก้าครับ
มีไหมคะหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้าครับ หนึ่งเก้าเก้า นี่ไงหนึ่งสามสามครับ
ค่ะ
รายได้เจ็ดหมื่นครับมอบรางวัลครับ
อาถ่ายรูปค่ะโอเคกล้องจับภาพเลยค่ะหน้าใส่กล้องลูกหันหน้าใส่กล้องหันหน้าใส่กล้องโอเค
โอเคครับเรียบร้อยครับตัวนั้นตัวนั้นเราคืนเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณค่ะ จ้าจ้า
เพราะว่าเขาโชคดีแล้วครับเขาจะได้อีกครับ
พันพันจ้าจ้า พันคนแล้ว
ราย
โอ้โหน้อยนาเอาซองไปแจกแขกไปลูกน้อยนา น้อยนา โน่นเอาไปแจกให้ให้ ค่ะ เดินไปเลย จ้าจ้าเอาละค่ะให้เลยจ้า จ้านะคะ เพื่อที่จะได้เข้ามาเข้ามาในกล้องค่ะ วิดีโอให้หน่อยด้วยนะคะ โอ้โห ออดแอดได้อย่างนี้เหรอ จ้าเอารับรางวัลลูกรับรางวัลขอบคุณนะจ้าแดนเซอร์ชุดต่อไปนะคะเตรียมพร้อมนะคะต่อไปนี้นะคะจะเป็นชุดที่โอ้โหพูดคำเดียวเลยค่ะว้าย ใจหายนะคะ ค่ะดู แดนเซอร์แล้วสมควรที่จะออดแอดอยู่แล้วค่ะ ค่ะมันก็คงจะไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะเด้งดึงนะคะ ค่ะ อ่ะคนไหนไม่เต้นไม่ได้ซองนะไม่เต้นไม่ได้ซองนะ อ่าชุดต่อไปเตรียมพร้อมนะคะ หลังจากที่ออสแอดลงปุ๊บโอ้โหขอบคุณค่ะ ขอเชิญตบมือต้อนรับออสแอดหน่อยค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ บุญบ้านเฮาม่วนแท้น้อพอกัน มารวมประชันและช่วยกันสุดแรง กลุ่มเหนือกลุ่มใต้ก็ช่วยกันสั่นแจงหม้อข้าวหม้อแกงเราก็แบ่งทั่วถึง แล้วงานวันนี้เล่นสนุกจริงๆอ่ะมีหมอลำซิ่งเบิ่งแล้วตกตะลึงทั้งเด้งทั้งหาวหุ่นกระสือสะโพกเต้นจังหวะกระทึงกระทึงใจจริงๆ ขาขาวๆและคือเป็นตาสะออนเห็นแล้วอ่อนซอนขาขาวสาวลำซิ่งมาเต้นหน้าหานก็มีแต่เอวสปริงฟังหมอลำซิ่งกระทั่งเตยทั้งยาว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 ละว่าเด้อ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  มวนเอามวนละมวนกันข้างแน่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวเต้นหน้าหานละเทิงมันเทิงยาวเทิงขาขาวและสาวหมอลำซิ่ง ขาขาวขาวและคือเป็นตาสะออนเต้นแล้วอ่อนซอนขาขาวสาวลำซิ่งมาเต้นหน้าหานและมีแต่เอวสปริงฟังหมอลำซิ่งกระทั่งเตยทั้งยาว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 ละว่ายาวยาวละว่ายาวยาวได้เด้อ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  มวนเอามวนละมวนกันคักแน่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวเต้นหน้าหานละเทิงมันเทิงยาวเทิงขาขาวละสาวหมอลำซิ่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ